สวัสดีค่ะ มีรถแฮชแบ็กห้าประตูสภาพไปสวยท็อปสุดของรุ่นมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Nissan note หนึ่งจุดสอง vl เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบแปด นะคะ รถมือแรกนะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังสีดำค่ะ แนวสปอร์ตนะคะ ระบบ central lock ค่ะ กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้านะคะ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมทนะคะ พวงมาลัย multifunction นะคะ push start ค่ะ กล้องส่องถอยนะคะ ถ้าตัวท็อปจะมีกล้องส่องถอยรอบทิศทางแบบนี้นะคะ คันนี้ราคาโปรโมชั่นนะคะ ผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปนะคะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถแฮชแบ็กห้าประตูสภาพสวยฟรีดาวน์แนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ น่าใช้มากๆเลยค่ะ ด้านหลังขนของได้เยอะนะคะ กว้างนั่งสบาย แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ เบาะก็สามารถพับได้ด้วยนะคะ สภาพดีค่ะ เติมน้ำมัน อี สิบ ได้ด้วย แล้วก็เป็นรถ eco car ที่ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะคะ ติดฟิล์มพร้อมเลยค่ะคันนี้ รถสวยน่าใช้นะคะ สภาพดีนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในการจัดไฟแนนซ์กับแอมได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ สภาพดีค่ะ Nissan note หนึ่งจุดสอง vl top สุดเกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบแปด ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ